เลย สวัสดีเพื่อนเพื่อน ดูน้องเราสิ นี่ไงรับปุ๋ย แม่เอาคลิปหน่อย
ไม่อ้วนอ่ะ
แม่ไม่เป็นไร ทำอะไรเลย นี่คือกองตุ๊กตา ยังมีอีกห้องนู้น มีห้องนู้นอีกเพื่อนๆ แต่ฉันไม่ไปดูหรอก
เต้าน้องเหรอ
แก
ไม่ถ่ายเต้าน้องมั้งอะ
ถ่ายไปแล้ว ดูน้องผม โอ้ย อะไร กล้องโทรศัพท์นะเนี่ย กล้องโทรศัพท์ยังดีขนาดนี้เลย ลาปุ๋ย กินก็เหม็น ต้องอาบน้ำแล้วเนี่ยน้องผม เป็นอะไรก็ไม่รู้ อาบน้ำไปแล้ว แล้วกินไม่หยุดเหมือนผมเลย กินไม่หยุด
ผมกินเป็นหมูแล้วครับ
ผมกินเป็นหมู
เป็นหมูอุดๆแล้วครับ
โอ้ยแม่พอ โอเคเพื่อนๆ บ้านเรามีของเล่นเยอะแล้วแต่มันพังแล้ว ข้างล่างมี Nintendo แล้วก็มีฮีเทอร์ขายด้วย